10 วิธีกินบุฟเฟ่ต์ยังไงให้คุ้ม บอกเลยว่าไม่เคยเจอคนไทยคนไหนที่ไม่ชอบกินหมูกระทะ แต่ถ้ามีใครที่ไม่ชอบเนี่ยเม้นบอกกันได้นะ แล้วยิ่งเป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยแล้วก็โอ้โหกินไม่หยุดเลยทีเดียว แถมมีเพื่อนๆไปด้วยนะ ยิ่งกินยิ่งเพลิน ว่าแต่เย็นนี้หมูกระทะไหมวันนี้จัวจะมาแนะนำนะทุกคนลองเอาไปทำตามรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ข้อ1เตรียมตัวขยายกระเพาะ ว่าแต่มันขยายกระเพาะยังไงอะก่อนไปกินบุฟเฟ่ต์รู้ไหมว่าเราควรกินผักก่อนเพื่อเป็นการเพิ่มกากใยเพราะกากใยเนี่ยจะช่วยขยายกระเพาะ ข้อ 2 ห้ามอดอาหารจนหิว ข้อนี้เน้นเลยนะ เพราะจัวเชื่อว่าหลายคนเนี่ยใช้วิธีนี้มาตลอด และสุดท้ายเป็นไง พอไปกินบุฟเฟ่ต์คำเดียว กินเนื้อเข้าไปคำเดียวแล้วเป็นไงกระเพาะรัดตัวทำให้อิ่มเร็วกินได้น้อยลงนั่นเอง ข้อ 3 ให้เลือกกินผักเป็นอันดับแรก ทำไมอะก็หิวเนื้อจะกินเนื้อย่างจะกินเนื้อย่างก่อน รู้แต่รู้ไหมว่าผักเนี่ยจะช่วยย่อยและเรียกน้ำย่อย เมื่อเรากินเนื้อกับผักเข้าไปปุ๊บน้ำย่อยก็จะทำงานได้เร็วขึ้น ย่อยง่ายขึ้นกินได้เยอะขึ้นไง ข้อ 4 ให้กินคำเล็กหั่นให้พอดีคำ ข้อ 5 ทานอาหารรสชาติอ่อนๆก่อนอย่าเผลอไปกินรสจัดรสแซ่บก่อนเพราะยิ่งกินรสจัดจะยิ่งทำให้หิวน้ำกระหายน้ำแล้วกินน้ำเยอะ แล้วก็ทำให้อิ่มเร็ว ข้อ 6 ก่อนไปกินเอาแมวไปด้วย ไม่ใช่ ข้อ 6 ให้จินตนาการเรื่องอาหารกับภาพอาหารสวยๆ เพราะอาหารดีๆ หน้าตาดีๆ มันจะเรียกน้ำย่อย น้ำย่อยจะได้ทำงานเร็วๆ ตอนเราไปกินไง ข้อ 7 ให้กินน้ำน้อยๆ ยิ่งร้านไหนฟรีน้ำแล้วก็ระวังไว้ ข้อ 8 ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็เลือกทานน้ำอุ่นชาอุ่นนะ ข้อ 9 อย่าเดินเดินตักๆ อย่าหยุดกินเพราะจะทำให้กินได้น้อยลง ให้ตักทีเดียวกินให้หมด ข้อ 10 ข้อสุดท้ายไม่ทันใต้คอมเมนต์นะ